สวัสดีครับพี่น้องนะครับพบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านด้วงพิรพาฟาร์มนะครับ ฟาร์มด้วงสาคูด้วงมะพร้าวน้องใหม่แห่งวงการ ของจังหวัดสระแก้วอีกหนึ่งรายนะครับเอาเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับน้อง ก็แล้วกันนะครับเอาหน้าคุ้นๆนะนี่สวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พิรพานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำหวานค่ะ บ้านที่ตั้งนะคะ29หมู่2ตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วค่ะ จบการศึกษานะคะวิไลเทคนิควังน้ำเย็นค่ะสาขาการบัญชีค่ะระดับปวสค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ23ปีค่ะเมื่อกี้เราไปดูหนอนแว็กหนอนน้ำผึ้งหนอนนกหนอนยักษ์ค่ะ
มันเอาไปใช้เลี้ยงทำไมนะเผื่อพี่น้องเรามาดูคลิปนี้ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านั้น
อ่า อ่า หนอนแว็กหนอนน้ำผึ้งนะคะเอาไว้สำหรับให้พวกสัตว์เลี้ยงค่ะพวกชูก้าหนูแฮมสเตอร์กิ้งก่ายักษ์เม่นแคระค่ะพวกสัตว์เลี้ยง ปลาสวยงามได้หมดค่ะ
แต่มันจะ เป็นหนอนตระกูลแมลงเหมือนกันเนี่ยเนาะแต่ว่ามันจะตัวเล็กกว่าด้วงสาคู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนแรกขายหนอนแว็กค่ะหนอนน้ำผึ้งนี่แหละแล้วลูกค้าเขาอยากได้พี่คะมีด้วงสาคูขายไหมก็เลยคิดขึ้นมาว่าจะทำด้วงสาคูขายคู่กันกับหนอนแว็กแล้วก็หนอนน้ำผึ้งค่ะเพราะว่าลูกค้าเขาจะสั่งหนอนแว็กหนอนน้ำผึ้งด้วงสาคูคู่กันค่ะ เขาก็จะสั่งคู่กันเลยก็เลยคิดเพาะด้วงสาคูขึ้นมาค่ะ
เริ่มต้นมาได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
5 เดือนค่ะ5 เดือน
พร้อมๆกันเลยกับหนอนแว็ก
ใช่ค่ะพร้อมๆกัน
ตีคู่กันมาเลย
ใช่ค่ะคู่กันมาเลย
แล้วกระแสอะไรมาดีกว่ากัน
มาคู่กันเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าประจำเขาจะสั่งคู่กันเลยทั้ง
แพ็คคู่เลย
ใช่ค่ะทั้งนอนแว็กแล้วก็ด้วงสาคูค่ะ
แล้ว จุดเริ่มต้นนี่ไปเจอไปศึกษามาจากที่ไหนกันเนี่ย
ปกติเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงค่ะชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็เลยเข้ากลุ่มพอเข้ากลุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วเขาต้อง ชอบหนอนแว็กกับหนอนไอ้ด้วงสาคูอะค่ะ มาเลี้ยงแล้วก็เอามาให้สัตว์เลี้ยงกินนะคะ ก็ไปศึกษากับพี่มดตะนอยมาค่ะมาขยายฟาร์มเพิ่มค่ะ
ได้มากี่ชุดตอนนั้น
อ่า ร้อยกะละมังอะค่ะ
100 กะละมังได้ไปเป็นลูกฟาร์มแกไหม
เป็นค่ะเป็น
อ๋อ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ส่งให้
ส่งค่ะส่ง
ยังส่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะของหนูอะคือจะทำก่อนหน้านี้แล้วให้สำหรับพวกตลาดสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วของลูกฟาร์มก็จะส่งให้พี่มดเองค่ะ
ออเดอร์เดือนหนึ่งนี้เท่าไหร่
อ๋อออเดอร์เดือนหนึ่งถ้าหนอนแว็กกับด้วงสาคูคู่กันก็ประมาณ15,000ต่อเดือนนะคะ
แล้วคิดเป็นกิโลนี่ด้วงสาคูนี่เท่าไหร่ออกตลาด
ออกตลาด250ค่ะกิโล250 ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมอีกแล้ว
ใช่ค่ะเลี้ยงคู่กันนะคะ
ทำไปทำมามันเป็นอาชีพหลักไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นรายได้หลักไปแล้วสองอย่างนี่ อย่างละ15,000ก็เดือนหนึ่งก็30,000อย่างนี้
ค่ะเพราะว่ามันแล้วแต่ล็อตด้วยของหนอนด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาขอวิชาการเลี้ยงด้วงสาคูเนาะเผื่อ เพื่อนเพื่อนสนใจอยากจะ ลองเลี้ยงทดลองเลี้ยงดูนะครับเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อย่างน้องก็เป็นเกษตรกรไหมเนี่ย
ปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการที่วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็นนะคะ
อ๋อ
ก็
ก็เลยเรียกได้ว่าเป็นอาชีพเสริมอะนะ
ค่ะใช่ค่ะ
อาชีพหลักก็คือเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ใช้พื้นที่อยู่ โรงรถโกดังข้างบ้านนี่แหละ
<laughs> ใช่ค่ะ
เนี่ยอย่างนี้ก็ ทำเงินให้ได้อะนะ
ค่ะ
ใช้พื้นที่น้อยๆจำกัด เอามาโชว์หน่อย
ก็
เราจะโชว์อะไร
อันนี้เพิ่งลงได้15วัน ที่แยกออกมา
15 วัน
15วันที่แยกออกมา
ไม่กลัวกันบ้างเลยนะ
ไม่ค่ะ
<laughs>
<laughs> คือเลี้ยง
บางคนนี่เห็นนี่ ไม่เอาเลยดูรูปนี่ก็ยังไม่เอาเลย
เนี่ยค่ะอันนี้ที่คัดออกมาอันนี้รุ่นที่3แล้วค่ะ รุ่น3พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เริ่มทยอยตายแล้ว
ใน นี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย
ไอ้ก็จะเป็นกากมันค่ะ
เป็นกากสดเหรอ
ของหนูจะเป็นกากมันสดค่ะ ทำก่อนหน้านี้คือเป็นกากมันสดแล้วก็มีกากมันแห้งเหมือนกันค่ะ อันนี้ได้ 15วัน
จับออก จับออกมาวาง
15 วัน แล้วมันใช้เวลาเลี้ยงกี่วันเนี่ย
ที่ออกจำหน่ายได้อ่ะ45วันขึ้นค่ะแต่ตัวใหญ่กว่านี้ค่ะ อันนี้เพิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นสุดท้ายแล้ว ค่ะ แม่พันธุ์แม่พันธุ์รุ่นสุดท้ายแล้วค่ะ ของหนูก็จะขายให้สำหรับ พวกลูกค้าที่เอาไปให้สัตว์เลี้ยงเช่นกันค่ะของหนูตัวหนูเองหนูก็จะ
ไม่ได้เน้นแบบขายออกสู่ตลาดเอาไป่
ไม่ได้ขาย ใช
กิน คนกินอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะของหนูหนูจะเอาให้
มันคนละตลาดกัน
ใช่ค่ะหนูเอาไปให้ พวกสัตว์เลี้ยงชูก้าหนูแฮมสเตอร์ค่ะ ของหนูจะ25ตัว100จะ คัดตัวใหญ่ๆให้ลูกค้าเขาค่ะ อันนี้แค่15วันนะคะ
แล้วอีกกี่วันเราถึงจะเปลี่ยนอาหารทีหนึ่งเนี่ย
ของหนูเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกค่ะ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก 15 วันแล้วเราก็จะเติมอาหารอันนี้นะคะก็จะมี กากมันสดนะคะ หรือว่ากากมันอบแห้งนะคะ แล้วก็
ใช้ปริมาณเท่าไหร่
มี ของหนูจะใช้3ขีดค่ะ ใช้แค่3ขีดเท่านั้น
แล้วมีอะไรบ้างอีก
แล้วก็จะใส่ กากมะพร้าวสับค่ะ แล้วก็มีน้ำ EM กากน้ำตาลค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มีโปรตีนอาหารหมูค่ะ 2% ใส่ขีดหนึ่งแล้วก็อีก 15 วันก็จะเติมอีกค่ะ ขุนต่อค่ะ
ก็
ขุนให้ตัวใหญ่
ประมาณเดือนหนึ่งก็ออกสู่ท้องตลาดได้
ใช่ค่ะ แต่ของหนูขายได้ 4-5 กะละมังแล้วค่ะ ตอนแรกเริ่มที่ 1 กะละมังคือชุดทดลอง แล้วคือลูกค้า
คือซื้อชุดทดลองเลี้ยงมา
ใช่ค่ะ
เพียงแค่ชุดเดียว
แค่ชุดเดียวค่ะ กะละมังเดียวค่ะ
ปัจจุบันนี้ขยายได้เป็นกี่กะละมังแล้ว
กะละ100 กะละมังค่ะ
100กะละมัง
ใช่
ก็100 กิโลไม่ขาด
ใช่ค่ะ 100 กิโลไม่ขาด
ถ้าสมมติส่งขายให้ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยขายยังไงเนี่ย
ของหนู25 ตัว 100 บาทค่ะ ขายเป็นตัวเลย 25 ตัว
นับตัวให้เลย
ค่ะ 25
ส่งไปยังไงมันถึงไม่ตายนะ
ก็จะมีกล้วยให้ค่ะ แล้วก็ใส่กากมะพร้าวชุบน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ฝาปิดเหมือนของหนอนแว็กเลยค่ะ แล้วก็จะส่ง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการจัดส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะคัดด้วงนะคะ ที่ไซส์ ที่เราคัดไซส์ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะใส่กล้วยไป1ลูกนะคะ ระหว่างเราจัดส่งนะคะ ทางฟาร์มเราจะจัดส่งให้สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยง 25 ตัว 100 บาทค่ะ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็จะเอากากมะพร้าวนะคะ เราไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็เอาใส่ แบบนี้ค่ะ ชุบน้ำไม่ชุบน้ำก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ จะเจาะรูนะคะ เจาะรู ต้องมีเจาะรู แล้วก็ ส่งแพ็คไปให้ลูกค้าแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเขาก็จะได้รับเป็นด้วงแบบนี้ไป ใช่
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
จะส่งออนไลน์หมดเลยค่ะ
แบบนี้จัดส่งแบบนี้
ใช่
ทุกวันนี้อยู่บ้านอยู่ฟาร์มก็ขายได้ทั่วไทยทั่วโลก
ใช่ค่ะ จะส่งทั่วไทยค่ะ
อ๋อ ไหนโชว์
ส่งทั่วไทย
กัน
นี่ตัวด้วง
ในนี้ก็จะมี กี่ตัวนะในนี้
25 ตัว 100 บาทค่ะ
25 ตัว100 บาท จัดส่ง
ทั่วไทยค่ะ จะส่งฟรี
ฟรี
ใช่ค่ะ จะส่งฟรี
ทำไมดีจัง
<laughs> เราเข้าใจหัวอกลูกค้าที่
อ่า
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยกันนะคะ
ไม่คิดค่าส่งอีกต่างหาก
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเก็บปลายทาง
ถ้าเก็บปลายทางก็จะบวกเพิ่มค่ะบวกเพิ่ม 25บาท
ออเดอร์ละ25 บาท
ใช่ค่ะ
ถ้าโอนก็100 บาทเต็มๆไม่มีบวกเพิ่ม
ใช่ค่ะ 100 บาทฟรีใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะทางฟาร์มเรานะคะก็มีชุดทดลอง หนอนแว็กหนอนน้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีด้วงสาคูด้วยค่ะชุดละ300 บาทนะคะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้5คู่นะคะ
อืม
มีกากมันให้มีอาหารโปรตีนให้นะคะแล้วก็กากมะพร้าวค่ะกากน้ำตาลนะคะแล้วก็ EM ให้ค่ะ
อืม
ครบชุดเลยค่ะ
ในราคา
ชุดละ300บาทค่ะส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีอีกแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
300 บาทส่งฟรีค่ะ
<laughs> ถ้าเก็บไปทางก็เหมือนเดิม
บวกเพิ่ม25บาทค่ะ
ออเดอร์ละ25 บาท
ใช่ค่ะ
อืม เอาแบบถ้าเขาสั่งเยอะๆเนี่ย ยังไงเนี่ยจะส่งไปแบบไหน
ถ้าสั่งจำนวนมากก็จะส่งฟรีค่ะ
อ๋อก็ฟรีอีกเหมือนเดิม
ใช่ ค่ะ
โอ้โห ถ้าชุดทดลองเลี้ยงนี่ได้ พ่อแม่พันธุ์ไปกี่คู่นะ
ห้าคู่ค่ะตัวผู้ห้าเมียห้าค่ะ
ห้าคู่ อืม
ก็ ให้คำปรึกษาจน
ถ้าไปทำ อืม
สำเร็จ ประสบการณ์เลยค่ะ
อืมอย่างนี้คือเอาไปเลี้ยงได้หนึ่งกะละมังใช่ไหม
อันนี้เลี้ยงได้สองกะละมังค่ะจะมีชุดเลี้ยงค่ะแล้วก็ชุดเติมสองชุดค่ะ
อืม อืม
มีกากมะพร้าวให้หนึ่งค่ะ
อ๋อ คือจัดให้ไปหนึ่งเซตนี่
ใช่ค่ะพร้อม
คือจนเก็บขายได้ภายในหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะจนกว่าเราจะขายได้เลยค่ะ
ทำ แล้วก็ให้คำปรึกษาตลอดอายุ
ค่ะ
การใช้งาน
ใช่ค่ะ จนประสบความสำเร็จค่ะ
อื
ทางฟาร์มเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ม โอ้อันนี้ก็ สุดยอด วัยรุ่น แม่ค้าออนไลน์
ค่ะ
เอ่อ
<laughs> จะส่งออนไลน์ค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันหรือพี่น้องเกษตรกรที่ มองไม่เห็นว่าอยากจะทำอาชีพอะไรดีในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ช่วงโควิดนะคะหรือว่าหารายได้เสริมอะค่ะนักเรียนนักศึกษานะคะสามารถเพาะได้ค่ะเพราะว่าทำในร่มค่ะไม่ร้อนค่ะแล้วก็ไม่ยุ่งยากค่ะทำแค่รอบเดียวครั้งเดียวรอ1เดือนแล้วก็จะได้
อืม อืม
อ่า ทั้งด้วงทั้งหนอนเลยค่ะก็จะออกไล่ๆกันเลยก็จะเร็วค่ะ
อืม
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ถ้าบางคนไม่เข้าใจการตลาดออนไลน์นี่อยากจะปรึกษารับคำปรึกษานี่ก็ยินดีใช่ไหม
ค่ะยินดีค่ะ
สำหรับน้องๆนักศึกษาด้วยกันอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
นักเรียนนักศึกษาทำได้ค่ะเลิกเรียนมานั่งทำก็เป็นเวลาว่าง ได้รายได้เพิ่มค่ะมาดูงานได้ค่ะทางฟาร์มเรายินดีที่ตั้งนะคะ29หมู่2ตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วค่ะ
อืม อืม
เข้ามาศึกษาดูงานได้ค่ะให้คำปรึกษา
ช่องทางติดต่อนะครับ เบอร์โทร Facebook
เฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ พิรพาทองอินค่ะ เบอร์โทรนะคะ 064-605-9247 ค่ะ สามารถโทรสอบถามติดต่อได้ค่ะ ทางฟาร์มยินดีค่ะ
อ๋อ สุดยอดสุดยอดมา
ค่ะ
เกษตรกร วัยรุ่นเนาะ
ค่ะ
อายุยังน้อย20เท่าไหร่นะ
23ค่ะ 23 ค่ะ
23 ปีเนาะอ๋อ แทนที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาต้อง เข้าเมืองทำงานออฟฟิศ
<chuckles> ใช่ค่ะ
สวยๆสบายๆ แต่นี่ก็ต้องมาหน้าดำคร่ำเครียดไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ ทำแค่รอบเดียวก็มีลูกค้าประจำสั่งตลอดค่ะ
ก็เดือนหนึ่งก็ดูแลแค่ครั้งสองครั้ง เรื่องอาหารก็มาเดินดูนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้
ได้ค่ะ
นะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เปิดโอกาสให้เกษตรวิถีบูรพา
ค่ะค่ะ
Channel ได้เข้ามาเยี่ยมเยือนนะครับ ถ่ายทอดให้พี่น้องเรา เทคนิคแง่มุมแนวหลักคิดความคิดนะครับในการประกอบอาชีพหารายได้เสริม วันนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามก็แล้วกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ